โอเค สวัสดีค่ะ ก็มาติดตามกันต่อใน EP 21 นะคะ update รายได้ แล้วก็เทคนิคหาไอเดียทำงานของ Teacher Pay Teacher ค่ะ ซึ่งก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราไปดูรายได้กันก่อน ตั้งแต่วิดีโอที่แล้วที่ทำรายได้ได้ในอาทิตย์แรกก็ประมาณนี้ค่ะ รายได้ก็ประมาณ 44 เหรียญแล้วตอนนี้ ยอดขายจริงก็น่าจะ 108 เหรียญ ถ้าจำไม่ผิด 108 เหรียญ มีงานตอนนี้มีงาน 10 18 ชิ้นนะคะ ค่อยๆทำไปเนี่ยค่ะ ของเดือนที่แล้วนี่ 14 เหรียญ ตอนนี้ของเดือนนี้ก็ 10 เหรียญ ประมาณ 10 เหรียญนะคะ 10 เหรียญ เดี๋ยวเราไปดูไอเดียกัน research แบบสั้นๆนะคะ research แบบสั้นๆ เพราะว่าวิดีโอนี้ตั้งใจไม่ให้ยาว เอาแค่ 5 นาทีก็พอ research แบบสั้นๆเลยก็คือ ลองเข้ามาใน teacher pay teacher นะคะ เสร็จแล้วถ้าเราคลิก เมื่อกี้ลอง research ไปก่อนแล้วมันจะมีเจอ keyword เนี้ย เนี่ยถ้าเราเอาเมาส์มาคลิกตรง research เฉยๆ เราจะเห็นแบบ เป็น popular แล้วก็มันจะขึ้น suggestion ว่ามีอะไรบ้าง Room on the Broom activity craft vocabulary อะไรแบบเนี้ย ซึ่งพอมาลอง search ดู Room on the Broom ก็เกี่ยวกับ Halloween นี่เองนะคะ เพราะว่าอีกไม่ถึงอาทิตย์นี้ก็อีกไม่กี่วันนี้ก็ Halloween แล้ว แต่ถ้าเราสมมติว่าเราจะลองทำแบบ Room on the Broom Halloween Activity สังเกตไหมมันเหลือแค่ 7,000 กว่า เพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะพอแข่งไหว แล้วเราก็ค่อยมาดูว่าเราจะทำงานแนวไหนได้บ้าง เป็น activity แนวไหน เช่น art เป็นพวก read sub อะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งเกี่ยวกับ Halloween แต่ถ้าถามว่าตอนนี้ทำ Halloween ทันไหม อาจจะไม่ทันก็อาจจะข้ามไปเป็นchristmas activity ก็ได้นะคะ ก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนเอา keyword นี้ออก เนี่ย keyword นี้ออก แล้วก็ search เป็น christmas activity แทน christmas เนี่ย christmas เนี่ยจะเห็นไหมเห็นไหมมี christmas grammar activity อะไรพวกนี้ขึ้นมาเป็น suggestion keyword นะคะ หรือถ้าแบบใครนึกอะไรไม่ออกเลยจะ browse category แบบนี้ก็ได้ แล้วลองไปดูว่าเราพอที่จะทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็วิดีโอนี้ก็มาสั้นๆ เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ